สวัสดีครับโปจงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะ นี่ อากาศก็ครึ้มมาอีกแล้วนะครับผม รถเหล็กก็มาส่ง สงสัยเงียจาง สั่งนะครับเหล็กมา ทีมงานเจ๊จำปีนะครับผมเนาะ พอดีเล็กนะครับมาส่งรถ6ล้อนะครับผมนะเตรียมทำบ้าน ทำห้องนะครับมินิ3หลังนะครับนะ3 1หลัง3ห้องครับผม
ไม่ตกเนาะ
ครับ
ตกลักษณะนี้มันไม่ตก
<laughs> คิดว่านะ
ตกเล่นๆจะไปทำงานก็ไม่ได้
<laughs> ครับ ครับลูกครับดอก ไม่รู้เอาไงดี <laughs> โอ้โห มันตกเยอะตกเยอะมืดมีแดดมืดมีแดดครับผมเนาะ แต่นี้ก็เตรียม บอบกับผม เล็กมาลงกันรถหนึ่งยูทูบเบอร์สี่คนจอกันอยู่ <laughs> นั่นกับ FC กลางกอกแผลหนึ่ง ฝั่งนี้หนึ่งกลางบาน ดูกับ FC นู่นหน้าบานอีกนู่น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 หน้ารถครับผม หน้ารถอีกหนึ่ง รุมกันอยู่กับล้อมรอบแล้วครับตอนนี้ รถเล็กไปไหนไม่รอดแล้วครับ น้องกอกแปกับเสื้อสีเขียวครับนี่มาโตน เห็นยังครับสมอยู่กอกแป ตอนนี้ได้ล้อม รถตุกเล็กไว้หมดแล้วนะครับตุกด้านนู่นนู่นครับนี่ปัญหา ประวัน ไปไหนไม่ได้เลยครับรถเล็กนู่นด้านล่างติดบาโตนครับ ดูครับ FC รถเล็กกันรอมล้อกันหมดเลย บนรถกับกว้างทางอยู่ด้วย เอาละงานนี้ นู่นดูครับ FC เราไม่ต้องไปดูรถ ว่าพวกล้อมา มันตกอะไรนะครับผมเนาะ ตอนนี้นะครับยูทูบเบอร์ได้ล้อมรถ บรรทุกเหล็กไว้หมดแล้วนะครับไม่มีทางออกไปไหนได้นั่นครับเอ็นนะ ล้อมมาหมดทุกด้านแล้วนะครับ นี่ไม่รอดแล้วครับแน่นอน ต้อยมาทางนุ่นนะครับ ไปกว้างซ้ายก็ไม่ได้กับบุญรอดนอนดัก ต้อยลั่งกับเซ็ตลงเดียกับ มาเลย นะครับ ทางหน้าไปไม่ได้นะครับผมนะอันนี้ต้องถอยลั่งก้าวเลยครับผมเนาะ บุญรอดก็กว้างอยู่ครับผม กว้างทางอยู่ เอาดิบุญรอดเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยว <laughs> บุญรอดกว้างทาง ไปในรอดเดี๋ยว จะมารอด ล้อมมาหมดแล้วใช่ไหม อะ ล้อมมาหมดแล้วใช่ไหม ฮะไปลุยจัดการเลยไป มาเร็ว ล้อมมาหมดแล้วไปเร็ว ต่างออกกับบุญรอดล้อมไปแล้วนะครับผมออกไม่ได้แล้วใช่ไหมบุญรอด <laughs> เอ้ โอ้ยครับผม เหมือดป่าหมอดินมาอีกแล้วนะครับผมนะ ของป่าเขียวปื้ดปื้ดปื้เลย นี่ครับยูทูบเบอร์ได้ล้อมไปหมดแล้ว แต่นี่ไม่รอดครับผม ไปหน้าก็ไม่ได้ครับผมต่อยลั่งก็ติดงานนี้ <laughs> มีสิทธิ์ตกกับผม จะมารอดเนาะ นะน้องนะ เนาะ ล้อมไว้หมดเลยนะไม่ต้องให้ออกนะ <laughs> ใช่ไหม เสร็จเราใช่ไหมบุญรอด บุญรอดว่าเสร็จเราครับผม เสร็จเราแล้วพ่อมันไปไหนไม่ได้แล้วใช่ไหม จะมารถ ไปดัก ปากทางเข้าไว้ไป ฮะ <laughs> มืดฟ้ามัวดิน รถเล็กนะครับผมเนาะ เอาเล็กมาส่งนะครับ ครับเดทนะครับผมนะแต่ทีมงานเจ๊จำปียังเข้าไม่ได้นะครับบรรยากาศฝนแบบนี้ครับ อันตะกี้ก็ นี่ ปีแกน่าจะเป็นน้องปีเคยหรือว่าน้องเคยครับผมคงเหียจางนะแกว่าไปทำงานกับไปไม่ได้นะครับผมเนาะ แกมาดูว่าเราเล็ก มาตรงนะครับผมนะตะกี้ เดี๋ยวตกเดี๋ยวยึดนะครับผมตามใจกับผมนะพ้นนี้เนาะงานก่อสร้างครับผม แต่ยังภายในก็ยังพอตู้ใต้ไปได้ครับผมแต่ภายนอกนี่คืออันตรายเสี่ยงเลยครับ แต่เขาเล็ก มาเตรียมการเตรียมเรื่อยไว้นะครับพอฝนแรงกันลุยครับผม แต่ก็เมื่อวานก็ยังที่บอกนะครับเจจำปีก็ข้อไปลุยที่นู่นก่อนนะครับผมเนาะ เพราะที่นู่นมันเป็นจ้าภายในนะครับ เป็นโครงร่างกลางได้นะครับจ้าภายในได้นะครับมันไม่มีปัญหาเลยครับผม ดูใต้ต่างนู่นก่อนแต่แรงดีๆก็จะมากลับมาทางนี้ต่อนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแค่นี้นะครับอัปเดตทำกันไว้นะครับผมนะ น้องอุ๋งอิงก็ตื่นมาแล้วก็นอน เข้าห้องต่อเข้าห้องแล้วก็ตื่นแล้วก็ออกมาอะไรกินเพราะว่ามันไม่รู้จะทำอะไรกับฝนตก ก็มานั่งทำเพลงปักกะข้าวบานข้าวห้องต่อครับผม ฝนมันเดี๋ยวยึดเดี๋ยวตกนะครับ เดี๋ยวมืดเดี๋ยวครึมนะครับเดี๋ยวจะว่างเดี๋ยวครึมวนอยู่แบบนี้นะครับทั้งวัน พายุเข้านะครับตามใจนิด โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับปนางประวันบ่าวโตนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ